หลายคนสงสัยว่า เอ๊ะทำไมขับช้าจังครับมึงดูถนนก่อนเดี๋ยวมึงดูถนนก่อน คือ แพกำลัง เคลื่อนที่ แต่เด็กก็เล่นน้ำ <laughs> เกาะแพไปด้วย
ข้าน่ะ ชื่อก้านกล้วย ข้ามาตามหาพ่อเจ้ารู้จักพ่อข้าไหม รู้ไหม
Hey yo Hey yo Hey yo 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 come on man Yo.
It's the motherfucking D.O.E. Snoop Doggy. You know I'm mobbing with the D.R.E.
กูข้อมากเลยต่อได้ย่ายก็สักที
โคตรสวยเลย ว้าว <laughs> เยี่ยมไปเลย เขาลืม <laughs> เอ้ย ก็นั่นแหละฮะ ดินถล่ม ห้วยไม้ไผ่ โอ้
วัว ข้าหรือควาย
<laughs> ชงนชะงาย ไปเลยครับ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  <laughs> เตือนความจำนิดนึงนะครับผมออกจากด่าน <laughs> ออกจากด่านเวลาประมาณสัก 10:30 ถึง 11 โมงนี่แหละ ตอนนี้ บ่ายสองครึ่ง ฮะ แล้วก็ยังเหลืออีก38กิโลกับระยะทางนั่นแหละ38กิโลกับเวลาอีก1ชั่วโมง10นาที หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมขับช้าจังครับมึงดูถนนก่อนเดี๋ยวมึงดูถนนก่อน เอา เออเนาะ สงสัยไหม มันเป็นโรงเรียนแบบมันเมื่อเป็นบ้านน่ะน่าจะเป็นนันมากว่าเนี่ย ไหม เออ จิลู ไม่รู้อ่ะ เออ ถอยอ๋อ อะไรนะ ฮะ
ข้ามคนเลย
ข้ามหวา
เรือนี่ที่เราขึ้นนี่
อะไรนะ
เรือนี่ที่เราขึ้นนี่
ใช่อ่ะ
ก็แต่ตั้งเหรอ
ไม่รู้
เออ
เอา <laughs> เดี๋ยว เล็ก คือ แพกำลัง เคลื่อนที่ แต่เด็ก ก็เล่นน้ำ <laughs> เกาะแพไปด้วย <laughs> ไม่เชื่อเลย <laughs> หัวจะปวด โอเคครับผมออฟเดนินจาจากช่อง The Gang Rider นะฮะวันนี้เราอยู่กับ เมียผมเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็เรากำลังจะเดินทางไปที่หลวงพระบางตอนนี้อยู่บนแพกำลังข้ามฟาก นี่เราอยู่ที่แม่น้ำโขง นะฮะ โอเค ฮะ ใช่เราอยู่ที่แม่น้ำโขงนะฮะเฮ้ยเป็นแพเป็นบ้านเลยว่ะ อยู่ในเกียร์เปล่าวะเดี๋ยวไปดูก่อน โอเค ตอนนี้ อยู่ที่หลวงพระบางแล้ว แล้วก็เดี๋ยว เข้าที่พักก่อนโรงแรมก่อนนะฮะ โอเคเริ่มเห็นความเจริญ โอเค เห็นฝรั่งก็โอเคแล้วตอนนี้
โล่งใจมากเลย ในรถไฟเราน่ารักขนาดนี้
ไม่วันวี ไม่วะ เออไว้นอตลาโอเค เนี่ย อาจารย์ลงก่อนก็ได้ ฮะ จอดข้างบนไง ที่พักคืนเท่าไหร่ครับ ครับผม ความอยากหาอะไรกิน
ไม่เราอยากนั่ง
อยากนั่งรถตุกด้วย
ไป คือไปนั่งไม่เหมือน
ซี่ติดนะ ผึ่งพ้นซี่เล็กเดียว
พี่ท้อง
อันนี้พิพิธภัณฑ์ สาธุ ใหญ่คำจันทร์ มีรถจอวาดด้วย ใช่ไหมวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อันนี้มังเดนนิงฮอล นี่รถเจ้าวาดออกไปขับเว้นกลางคืน <laughs> ไปดีกว่า ไป อากาศดีมากวันนี้อากาศดีสุดๆเลยครับ เตือนความจำนิดนะตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศลาวนะครับอยู่ที่หลวงพระบาง ก็ เดินเที่ยวไปเรื่อย เดินที่ไหนละเช่ารถมอเตอร์ไซค์บังคับ ไป
แม่น้ำข้างหลัง
แม่น้ำบ้านเราก็มีแม่น้ำไป
ไป การอีบ้านนี่เลยนะ
อันนี้กำลังจะไปน้ำตกกวางสีนะครับเราขับรถมาประมาณ29กิโลจาก ที่พักนะฮะแล้วก็ขับมาประมาณชั่วโมง29กิโลขับชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็เขาไม่ให้ขับขึ้นไปนะเขาให้ ขับไปจอดแล้วก็ เดี๋ยว ขึ้นรถกอล์ฟไป สองคน 120,000 กีบนะฮะ ถนนเหี้ยมากบอกเลย จริงๆก็ขับขึ้นมาได้แหละแต่มันเป็นการท่องเที่ยวไง มันก็เลยแบบเก็บค่านู่นนี่นั่น เดี๋ยวมีค่าจอดรถอีก 5,000 ด้วย ตอนนี้จะ4 โมงแล้วก็กว่าจะขึ้นไปถึงก็ ไม่แน่ใจว่า4 โมงกว่าๆหรือเปล่ามีเวลาเดินสัก ไม่กี่นาที <sighs> จริงๆเราน่าจะ เช่ารถนะมันมีรถรับส่ง น้ำตกด้วย แต่เรา ไม่รู้ว่าต้องไปจ่ายเงินตรงไหนไง เดินไป ไม่รู้ไกลแค่ไหนเดินไปก่อน เหลือเวลาอีก1 ชั่วโมงก่อนที่น้ำตกจะปิด ไปถึงนู่นก็หมดเวลาพอดี โอ้ จะถึงแล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเท่านั้น ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ใกล้จะถึงเหรอไม่ใกล้จะเป็นลมแล้ว ไอ้ที่มีเส้นทางธรรมชาติด้วยใครไปก็เชิญ
แล้วก็
โอเคครับหลังจากที่ไปชื่นชมธรรมชาติและธาตุดมเครื่องถมสามกษัตริย์มากวัดมากสินครบสิ้นกุ้งปูกันแล้วนะฮะ ไปชื่นชมธรรมชาติ กับน้ำตกตาดกวางสีกันนะฮะ กวางสี มาเป็นแบบว่า กวางแบบขี่หลังกันเลยทีเดียว ป่ะ เมื่อกี้ผม ให้ภรรยาผมนั่งรอตรงนี้นะฮะ ก็
จันนังรออยู่ไรวะ
คือ
ช่วยเฉย ไม่ไหวแล้ว
นั่งรออยู่ดีๆแล้วก็คนจีนมาคุยด้วยนะฮะ
ก็
หลังจากนั้น
นี่คือใส่เสื้อสีขาว
อ่า
ซึ่งก็มันเป็นผ้าถุงของ ผู้หญิงลาวไง
อ่า
ซึ่งเขานึกว่าเขามาทำเรา
เขานึกว่าเป็นพนักงาน
ทำอะไรอ่ะเหลือง
โอ้โห
I come from Thailand I can speak China อ๋อไทยไทย
เออ
ก็คือน่ากลัว มันเป็นภาษาที่เราไม่ <laughs> เรื่องฟังเรื่องภาษาอังกฤษพอโดนจีดพอเลย
<laughs> เอา โอเค ฮัลโหล1 2 3 น้ำตกตาดกวางสีนะฮะเรียบร้อยครับหนึ่งภารกิจวันนี้ วันเดียวเท่านั้นแหละ
เอา เดี๋ยวมันมีอยู่ตัวนึงอย่างเงี้ยตรงเนี้ย แล้วมันร้องมันจะนั่งค่ะ ฮัลโหล อืม จูดไหมแหละ
อย่าบอกนะว่ามี่ครับว่าในนี่เหรอ
นี่ ตุ๊กแก มี
โอเค อันนี้ลงมาข้างล่างแล้วฮะ แล้วก็เดี๋ยวขึ้นรถกลับลงไปข้างล่างอีกทีหนึ่ง <sighs> มาเพื่อรู้ว่ามาแล้ว <laughs> เท่านั้นเอง <laughs> ไป เฮ้ยสตาร์ทรถแล้วไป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 
Dit laatst van is zo'n eng wit busje. Zo'n kleine moppie. Niemand kan meer op tegen Bob.
ไป เรา จอดอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
Ik vind de Laos mensen wel best op Cambodjanen lijken. Sommige Vietnamezen die zijn dan wel weer anders. Je bent wel iets meer
ไปตะกร้าละ100,000 กีบ อันนี้ชื่อว่า Optimus Prime
มันกินได้เหรอ
<laughs> มันกินได้
กินได้เคี้ยว
กินได้ เออให้ไปตา
เดี๋ยวนะ เราจับหน่อย อ้าว
เฮ้ย
อีนี่ อ๋ออีนี่ จับก่อนข้อจับก่อน ฮะ เดี๋ยว ไม่เอาเหรอ
หนังปอง <laughs> ไม้ต้องจับตรงนู้ตรง คออ่ะคอเออนั่น
โอเค ไม่หรอ อ่าน เฮ้ย
เออ
นี่
แงม
เอาเลยอ้อยอ้อย พอแล้ว
เขาจับไหน เขาจับไหนแล้วห่วงตัวผม เขาจับไหนเขาจับไหน ห่วงตัวเออแน่เออนั่นนั่นแน่ห่วงตัวไปละ <laughs> แม่จ๋าขออันนิดนึง ขออันนึงอันนี้อ่ะกล้วยกล้วยกล้วย กล้วยกล้วยกล้วย อ่ะกล้วยกล้วย เอากล้วยกล้วย อ่ะกล้วยเอ้ยเอ้ย เงี้ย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 เออ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มันนี่จับก็ไปกินนะ
นี่ เจ้าของข้าไหม เอ้า อ๋อไม่ได้กดที ไม่ได้กดที ข้าน่ะชื่อก้านกล้วยข้ามาตามหาพ่อเจ้ารู้จักพ่อข้าไหม รู้ไหม ไม่รู้ อ๋อเออ ยัง ยิบเองเลย
ว้าวเปิด18ฝนของ เสือธนพลด้วย อ๋อ เฮ้ยสวยอ่ะมุมนี้
เม เมทางยังไม่ค่อยจบ
เอ้า
จับสิ
ไอตัวนี้น่าจะมีประวัติอะไรสักอย่างไหมวะ เดี๋ยวหลามโซ่อยู่ปะนี่
เดี๋ยวนู่นรามเธอตัวแล้ว
อ๋อเออเนาะ Yo what's up man Yo Hey yo Hey yo Yo <laughs>
เอามามันดี
Hey yo Yo
เย่
อ้าว อุ้ยกางเกงแฮกผม Yo Hey yo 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 come on man Yo ไม่เหรอ ตัวนี้เก่งตัวนี้เก่ง เออ โอ้มีโยคะ
เอามาหลังมือกัน
มีโยคะด้วย
เอ
เออ แม่จ๋าให้เขาดิให้เขาดิ
กูข้อมากเลยต่อได้ย่ายก็สักที <laughs> ไหนอะสรุปไปอะ <laughs>
ไปแล้ว ไปแล้ว